เริ่มมาเกมแรกนะครับนะ ผมก็ได้ปิดไฟไปเลยนะว่าเรามีแค่ skill ปาดนะ เราไม่มี skill ในการกดใช้นะ แล้วผมก็เดินลงมาจะว่าจะมาดักหาปาดนะครับ แล้วก็เห็นสีเขียวแต่สีเขียวเป็นคนทรยศนะครับ ผมก็เลยเดินไปปาดสีส้มแทนนะ พอ cooldown การฆ่าของผมหมดนะครับ ผมก็ได้ฆ่าสีน้ำเงินต่อนะครับ และผมก็มายืนเต้นอยู่กับสีเขียวนะ พอเต้นไปได้สักพักหนึ่งสีฟ้ามิ้นก็ได้กด report ศพของสีม่วงมานะครับ แล้วตานี้ก็มีคนตายไปถึง 4 คนเลยนะ แล้วตานี้ทุกคนก็ได้โหวตข้ามไปนะครับนะ ไม่มีใครโหวตกันสักคนเลย พอออกมาจากการประชุมนะครับ ผมก็ได้ปิดประตูโรงอาหารเพื่อที่จะรอ skill cooldown การปาดของเรานะครับนะ แล้วก็ยืนเต้นกับสีเขียวไปนะ พอเต้นไปสักพักหนึ่งนะครับ ตัวแฝงก็ได้ปิดปฏิกรณ์มานะ ผมก็ได้ปาดสีฟ้ามิ้นท์มานะครับ เพราะว่าสีฟ้ามิ้นท์เดินมา แต่สีชมพูแทนที่จะไปปาดสีเหลืองกลับมาเดินวนๆตรงศพเฉยเลยนะครับนะ ผมก็เลยเดินย้อนกลับมาเพื่อกด report ศพของสีฟ้ามิ้นท์นะครับ พอเข้าการประชุมมานะครับ ผมก็ได้สงสัยขาวว่าขาวเป็นนักสะกดจิตนะ ผมก็เลยเดาสีขาวว่านักสะกดจิตดูนะครับ แล้วสีขาวก็ตายไปนะครับทำให้ตานี้ก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะไปกันหน่อยนะครับ เข้าเกมที่ 2 มานะครับ ผมก็ได้ปิดไฟเหมือนเดิมนะ แล้วผมก็เปิดบทบาทมาเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นว่าสีชมพูมาเดินตอมๆตรงเรานะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เดินมาปาดสีส้มนะครับ แล้วจากนั้นผมก็เดินไปหาที่แอบของผมนะ แล้วสักพักหนึ่งสีฟ้ามิ้นก็ได้ตบปุ่ม report มานะครับ แล้วตานี้สีเขียวก็ถูกโหวตออกไปนะครับ เพราะว่าสีเขียวเป็นจอมตะกะนะ พอมาจากการประชุมนะครับ สีชมพูเป็นคิวปิดนะ สีชมพูก็ได้มาจับคู่ให้ผมนะ ผมก็เลยพยายามจะให้สีชมพูนะยิงสีม่วงนะครับ เพราะว่าสีม่วงเป็นฆาตกรกับเรานะ พยายามส่งซิกนะครับ แล้วพอผมเดินมาถึงห้องคลังนะครับ ผมเห็นสีฟ้ามิ้นยืนเติมน้ำมันอยู่ ผมก็เลยปาดสีฟ้ามิ้นทิ้งไปเลยครับ จากนั้นสีม่วงก็เดินมานะครับ สีชมพูเป็นคิวปิด สีชมพูเลยยิงคิวปิดใส่สีม่วงนะครับ แต่สีม่วงก็ปาดชมพูไปนะ ทำให้เกมนี้ก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
In the end, as always, I win!
พอเริ่มเกมมานะครับผมก็ได้เดินลงมานะครับผมยังไม่ทันปิดอะไรนะครับเพื่อนก็แย่งผมปิดออกซิเจนไปก่อนแล้วนะ ทำให้ผมก็ต้องเดินไปแก้ออกซิเจนกับคนอื่นนะครับนะ แต่พอเดินลงมาผมก็เจอสีม่วงนะผมก็เลยปาดสีม่วงไปนะครับแล้วก็เดินหนีออกไปนะครับ แล้วสีเขียวก็ไม่ได้ปาดสีส้มนะครับทำให้สีส้มลากศพไปนะ ขอยกรางวัลฆาตกรยอดแย่ให้สีเขียวเลยแล้วกัน แล้วจากนั้นสีน้ำตาลนะครับก็ได้กดโหวตศพของสีเหลืองมานะครับก็เป็นการช่วยชีวิตเรานะก็ต้องขอบคุณน้ำตาลมากไม่งั้นเราก็โดนโหวตออกแล้วนะ พอเข้าการประชุมมานะครับทุกคนก็น่าจะรู้ว่าสีส้มต้องชะตาขาดแน่นอนนะครับผมก็เลยเดาสีส้มว่าสีส้มเป็นหมอไปนะ แล้วตาเนี่ยสีส้มก็ถูกกำจัดไปนะครับ พอออกมาจากการประชุมนะครับเพื่อนของผมก็ได้แย่งผมปิดไฟไปเลยนะครับทำให้ผมต้องมารอ cooldown skill การปาดสักแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นผมก็ได้เดินลงมานะครับหาคนปาดนะเห็นเสียมตาลก็เลยปาดเสียมตาลทิ้งไปนะครับ จากนั้นสักพักใหญ่ๆนะครับเพื่อนของเราก็ได้ปาดสีน้ำเงินทิ้งไปนะครับทำให้ตานี้ก็
อืม
จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับตัวแฝงก็ชนะไปนะ
That was epic! The best game I've played in a long time.
ในเมื่อคลิปนี้ลงช้านะครับเนื่องจากมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะผมก็เลยแถมเกมที่4มาให้นะครับนะ พอเริ่มเกมมานะครับผมก็ได้เดินลงมาป่าสีม่วงเลยนะครับแล้วจากนั้นสีขาวก็เหมือนเห็นยานอวกาศของผมนะสีขาวเลยวิ่งตามมานะแต่สีขาววิ่งเลี้ยวไปในห้องไฟแทนนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าผมเดินตรงมานะ จากนั้นผมก็ได้เดินเข้าไปในห้องพยาบาลนะครับดูว่าสีขาวยังอยู่ไหมนะครับพอเห็นสีขาวนะครับผมก็เลยเดินไล่นะครับแล้วก็ปาดสีขาวทิ้งไปเลยนะครับ จากนั้นก็มีคนกด report ศพสีแดงมานะครับนะ แล้วเกมนี้ก็ตายไปถึง4คนเลยนะครับใน wave แรก
คุณผมก็บอกแล้ว ผมเป็นนายอำเภอแล้วสีแดงอ่ะมันฆ่าสี อะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็ไปฆ่าสีแดง
ในเมื่อเสียมพูพูดมาขนาดนี้แล้วครับผมก็เลยต้องเดาเสียมพูไงนะคนมันจะได้เหลือน้อยลงนะครับ จากนั้นเสียมพูก็ถูกกำจัดไปนะครับเพราะว่าโดนผมเดาไปนะ พอออกมาจากการประชุมนะครับตัวแฝงก็ได้ปิดไฟมานะครับผมที่เดินมาเจอเสียมตาลพอดีผมก็เลยปาดเสียมตาลทิ้งมานะครับ จากนั้นผมก็มายืนดักหน้าห้องไฟสักพักหนึ่งนะครับนะ จากนั้นผมก็ได้เดินออกมาหาคนปาดนะครับแต่เพื่อนเราก็ปาดไปก่อนแล้วนะ ทำให้เกมนี้ก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
That was epic! The best game I've played in a long time.